ให้คุณปั๊บอัปเดตตัวเลขก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าผมตามจากหลายๆสื่อแล้วสับสนมากว่าตกลงณขณะนี้สงครามที่เกิดขึ้นนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกี่คนกันแน่ครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงสงครามอยู่ฮะดังนั้นในช่วงสงครามเนี่ยตัวเลขมันจะไม่นิ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายรับกันอยู่ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยตัวเลขล่าสุดเนี่ยอาร์เมเนียบอกว่ามีคนตายฝั่งตัวเองเนี่ย320กว่าคนนะฮะผมจำไม่ผิดนะฮะ
อืม
อาเซอร์ไบจานไม่บอกว่าตัวเองเสียหายเท่าไหร่นะฮะทั้งสองฝ่ายต่างบอกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกตัวเองฆ่าเนี่ยประมาณ 2-3,000 คนนะฮะ ดังนั้นตัวเลขเนี่ยมันจะเป็น range ระหว่างตายประมาณสักถ้าให้ผมเดานะประมาณสัก500ถึงประมาณ 5,000 คน เลขประมาณนี้นะฮะเลขน่าจะอยู่ราวๆนี้
อืม
สองเลขนี้ฮะ
ครับ การรายงานตัวเลขหรือไม่รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยมันจะมีผลต่อการทำสงครามหรือว่าการหาความช่วยเหลือไหมฮะ
อ๋อมันก็มีผลในเรื่องจิตวิทยาฮะก็คือถ้าเราแบบว่า โอ๊ยเราตายมากเลยน่าสงสารมากเลยคนตายเยอะช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคนก็อยากมาช่วยเรา
อ่า
หรือว่าถ้าเราบอกว่าเราฆ่าศัตรูได้เยอะมากเลยทหารฝ่ายเราก็จะแบบโหมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนนั้นตัวเลขที่แบบมีการรายงานตอนนี้เนี่ยอย่าว่าแต่คุณเลยฮะตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเลขจริงเป็นยังไงนะฮะปกติจะไม่มีใครรู้อะฮะมันคือแบบกำลังบลัฟกันอยู่ฮะ
อืม แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะมากกว่าจำนวนที่มีการรายงานออกมาจากสื่อต่างๆด้วยเนี่ยนะครับ
ฮะใช่ฮะ
อยากให้คุณบัฟช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนไม่ได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้มาก่อนว่าการปะทะการทำสงครามกันรอบล่าสุดของอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานรอบนี้เนี่ยมันมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรครับ
เขาชิงดินแดนพิพาทนะฮะดินแดนพิพาทเนี่ยมีอยู่สองชื่อนะฮะชื่อว่านากอร์โนคาราบักนะฮะอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอาร์ซัก นะฮะดินแดนนี้เนี่ย
อืม
ถ้าพูดสั้นๆที่สุดนะฮะก็คือเป็นดินแดนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เมเนียมาก่อนนะฮะ มีประวัติศาสตร์อยู่กับอาร์เมเนียมา 1,500 ปีแล้วนะฮะอยู่กับอาร์เมเนียมาตลอด 1,500 ปี ต่อมาเมื่อทั้งอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของโซเวียตทั้งคู่นะฮะ
อืม
ประมาณปี 1921 นะฮะโจเซฟสตาลินเนี่ยที่เป็นผู้นำของโซเวียตเนี่ยได้ทำการย้ายเอาชาวอาเซอร์ไบจานเนี่ยมาผสมรวมกับ ชาวอาร์เมเนียในดินแดน นากโนคาราบักนะฮะหรือว่าอาซักเนี่ยฮะ ทำให้แบบมันไม่ได้เป็นชาวอาร์เมเนียล้วนๆอีกต่อไปนะฮะแล้วตอนนี้เขาก็ โจเซฟสตาลินเนี่ยเขาก็แบบยกดินแดนนากโนคาราบักที่เป็นของอาร์เมเนียมา 1,500 ปีเนี่ยให้กับอาเซอร์ไบจานนะฮะ
อืม
พอเวลาผ่านไปนะฮะพอสหภาพโซเวียตล่มสลายปั๊บเนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็เลยแบบทะเลาะกันว่าใครจะต้องเป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้นะฮะเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันเคยเป็นเขตของจังหวัดอาเซอร์ไบจานนะในโซเวียตมาก่อน แต่ว่าโดยประวัติศาสตร์โดยประชากรโดยอะไรเนี่ยเป็นของอาร์เมเนียนะเขาก็ต่อสู้เพื่อแย่งชิงกันนะดินแดนนี้ฮะ
ครับ ครับแต่ถ้าเกิดดูจากระยะเวลาที่ผ่านมานี่มันก็ประมาณ30ปีแล้วนะฮะแนวทางในการแก้ไขปัญหาจะจากชาติมหาอำนาจหรือผ่านสหประชาชาติก็ดีเนี่ยยังไม่ได้ข้อยุติอีกเหรอครับ
เขามีข้อยุติแล้วแต่สองฝ่ายไม่ยอมฮะก็คือเดี๋ยวถ้าลองเปิดแผนที่ได้ไหมฮะแผนที่ของนากอร์โนคาราบักฮะ
ทีมงานช่วยเปิดให้หน่อยฮะ
ทางฉากเดี๋ยว
สำหรับพื้นที่ข้อพิพาทกันนากาโนคาราบักเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญยังไงฮะ
ก็คือดินแดนตรงนี้เนี่ยเป็นดินแดนที่ อย่างที่ผมบอกอะเป็นของชาวอาร์เมเนียแต่ว่า เป็นชาวอาร์เมเนียอยู่นะฮะตอนนี้เนี่ยเขาอยู่แล้วเขาขับไล่ชาวอาเซอร์ไบจานออกไปเนี่ยตอนนี้ชาวอาร์เมเนียอยู่เนี่ยประมาณ 100% แล้วนะฮะแล้วก็มันอยู่ใกล้กับอะไรหลายๆอย่างฮะเช่นว่าถ้าคนอาร์เมเนียเนี่ยเอาปืนมาตั้งตรงนี้เนี่ย
อืม
มันก็ยิงไปถึงเมืองหลวงอาเซอร์ไบจานนะ
โอ
หรือ้ ถ้ามีภาพต่อไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยพูดก็ได้นะก็คือ มันใกล้ๆท่อน้ำมันนะฮะของอาเซอร์ไบจานที่จะส่งไปต่อตามประเทศต่างอื่นๆนะฮะดังนั้นมันก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงนะฮะ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะ อันนี้ภาพท่อน้ำมันนะฮะแต่เดี๋ยวขอกลับมาภาพแรกก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง
ครับ
ไอสิ่งที่สหประชาชาติหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยเขาพยายามหาข้อยุตินะฮะก็คือมันมีองค์กรนะฮะองค์กรสันติภาพนะฮะของยุโรปเนี่ยเขาก็ทำการประชุมเรื่องนี้มาตั้ง30ปีแล้วแหละฮะ
อืม ครับ
นะแล้วเขาก็แบบได้ข้อสรุปมาว่าหนึ่งนะฮะ ถ้าจะเห็นในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามันมีอาร์เมเนียนะฮะสี น้ำตาลอ่อนๆนะฮะแล้วก็จะมีอาเซอร์ไบจานนะฮะสีส้มนะฮะ
อืม
เขาบอกว่าดินแดนสีแดงเนี่ยคือนากอร์โนคาราบักเนี่ยเป็นดินแดนที่กำลังพิพาทกันอยู่แต่ว่าตอนที่อาร์เมเนียเนี่ย ตีได้ นากอร์โนคาราบักเนี่ยอาร์เมเนียไม่ได้ตีแค่นากอร์โนคาราบักเท่านั้นนะฮะ อาร์เมเนียเนี่ยตีพื้นที่รอบๆนากอร์โนคาราบักด้วยนะฮะมันก็คือสีน้ำตาลเข้มนะฮะ
อืม ครับ
จะเห็นว่าระหว่างอาร์เมเนียกับอาร์เมเนียสี น้ำตาลอ่อนกับนากอร์โนคาราบักสีแดงเนี่ยมันมีพื้นที่อันหนึ่งเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ย ที่ว่าแบบยังไม่รู้ว่าเป็นของใครอ่ะแต่จริงๆก็คือเป็นอาร์เมเนียตีเอาไว้นะฮะเป็นดินแดนของอาเซอร์ไบจานแท้ๆเลย
ครับ
ที่อาร์เมเนียตีเอาไว้เพื่อที่จะ ใช้เป็นข้อต่อรองแล้วก็ใช้เป็นแบบว่าความมั่นคงของนากอร์โนคาราบักนะฮะ
ครับ
องค์กรระหว่างชาติเนี่ยเขามีข้อสรุปว่า หนึ่งนะฮะ อาร์เมเนียจะต้องยุติความขัดแย้งโดยการยกพื้นที่สีน้ำตาลเข้มเนี่ยคืนให้อาเซอร์ไบจานทั้งหมด นะฮะ
อืม
สองนะฮะก็คือให้พื้นที่นากอร์โนคาราบักเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษนะฮะก็คือ มันจะกลายเป็นแบบว่า ดินแดนเอกราช จะเป็นประเทศพิเศษจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนอาเซอร์ไบจานเป็นจากเป็นรัฐรัฐเดียวเป็นสองรัฐนะฮะเป็นสหพันธรัฐแล้วก็มีนากอร์โนคาราบักเป็นรัฐรัฐหนึ่งแล้วก็ให้ชาวอาร์เมเนียในนากอร์โนคาราบักเนี่ยมีสิทธิปกครองตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นี้อันนี้ก็ไปตัดสินใจกันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อืม
สามนะก็คือ อาเซอร์ไบจานเนี่ยจะต้องให้มันมีพื้นที่หนึ่งที่สามารถที่จะขับรถ ผ่านระหว่างอาร์เมเนียเนี่ยไปนากอร์โนคาราบักได้นะฮะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทางองค์กรนานาชาติเนี่ยเขาพยายามที่จะ สร้างเป็นแบบ แผนการว่าให้มันยุติโดยสันติภาพอย่างนี้นะ
ครับ
ให้อาร์เมเนียคืนพื้นที่บางส่วนไปให้นากอร์โนคาราบักมีสิทธิปกครองตัวเองให้มีดินแดนเชื่อมไปหากันได้
อ๋อ
ประเด็นก็คือ ทั้งสองชาติเนี่ย ต่างจะเอาทั้งหมดทั้งคู่นะฮะ มันก็เลยไม่จบนะฮะ
อ๋อ
อาร์เมเนียอยากได้ทั้งหมดเลยที่ยึดได้ทั้งหมด
ครับ
อาเซอร์ไบจานอยากได้ทั้งหมดเหมือนกัน มันก็ไม่จบนะฮะ30
อ๋อ
ปีก็ไม่จบ
แล้วอย่างรอบล่าสุดนี้เนี่ยพอจะมีรายงานข่าวมาบ้างไหมครับว่าตกลงใครเป็นคนเริ่มก่อนแล้วชนวนเหตุมันมาจากอะไรรบกันอีกรอบหนึ่งได้เนี่ยฮะ
ตอนนี้มันเป็นช่วงสงครามอยู่นะฮะข่าวสงครามเนี่ยทั้งสองฝ่ายต่างหาว่าอีกฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะแต่ว่าเอาที่
เออ
ทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนในโลกอะคิดอย่างนี้นะฮะก็คืออาเซอร์ไบจานเริ่มก่อนนะฮะ
ครับ
อาเซอร์ไบจาน เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแล้วนะฮะแล้วก็ เตรียมทหารเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นอย่างดีแล้วบุกอย่างรวดเร็วพร้อมๆกัน อาร์เมเนียเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับ
อืม อืม
นะเป็นฝ่ายตั้งรับในทุกๆด้านเลยแล้วก็กำลังแพ้อยู่นะฮะกำลังเสียเมืองนะฮะเสียเมืองไปหลายเมืองเลยฮะก็คือเมืองมาทากิสตอนเหนือนะฮะแล้วก็เมืองจาบรายิวตอนใต้เป็นเมืองหน้าด่านที่จะเข้าไปตีเมืองหลวงของอาร์ซักได้นะฮะหรือนากอร์โนคาราบักได้ฮะ
ครับ
ก็ อาเซอร์ไบจานคงเริ่มก่อนนะฮะแต่ถามว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องเริ่มตอนนี้เนี่ย
เออ
ก็มันต้องอธิบายยาวนะแต่ผมจะพูดสั้นๆอีกแล้วนะฮะก็คือ มันมีเรื่องข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าอาเซอร์ไบจานเนี่ย การเมืองเขา ประธานาธิบดีของเขาเนี่ยกำลังต้องการที่จะ divert ความไม่พอใจของคนนะฮะจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาโควิดเนี่ยไปสู่ปัญหาสงครามนะฮะก็คือถ้าไปดู
อืม
GDP ของอาเซอร์ไบจานก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
มันร่วงลงมานะมันร่วงลงมามากเลยมันร่วงลงมาเพราะว่าอาเซอร์ไบจานเป็นชาติขายน้ำมันใหญ่นะฮะแล้ว
อืมอืม ครับ
ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ราคาน้ำมันตกทำให้อาเซอร์ไบจานยากจนลงอย่างมากนะฮะ
อืม
เศรษฐกิจตกต่ำประชากรก็ไม่พอใจนะฮะยิ่งมีโควิดก็ยิ่งไม่พอใจใหญ่นะฮะดังนั้นถ้าแบบว่าจะรักษาให้ประชากรรู้สึกดีเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่างนะฮะถ้าสมมติว่า เรากำลังรบกับชาติอื่นอยู่แล้วก็ ประชากรเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบแทนที่จะคิดว่าทำยังไงให้ล้มรัฐบาลเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยมันมีศึกสงครามมาติดบ้านเมืองเราต้อง ยกยอท่านผู้นำเพื่อที่จะไปต่อสู้
อื
อันนี้เป็นทฤษฎีที่หนึ่งนะฮะว่าทำไมเขาถึงได้คิดอย่างนี้นะครับ
ม ครับ
ทฤษฎีที่สองเนี่ยก็คือ อาเซอร์ไบจานเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่กล้าที่จะต่อสู้กับอาร์เมเนียตรงๆนะฮะเป็นเพราะว่า พี่ใหญ่ของภูมิภาคเนี่ยก็คือรัสเซียทางเหนืออิหร่านทางใต้เนี่ย
อืม
มี interest เดียวกันก็คือจะเลี้ยงให้ คือทั้งรัสเซียและทั้งอิหร่านเนี่ยถ้าดูแผนที่เนี่ยนะจะเห็นว่ามันมีอาร์เมเนียกับ อาเซอร์ไบจานเนี่ยด้านเหนือมันจะเป็นรัสเซียนะด้านใต้จะเป็นอิหร่านด้านตะวันตกจะเป็นตุรกีนะฮะ
ครับ อืมอืม
ที่ใหญ่ในภูมิภาคก็คือรัสเซียกับอิหร่านเนี่ย ต้องการที่จะ ไม่อยากให้สองฝ่ายนี้แตกหักนะฮะอยากจะเลี้ยงทั้งสองฝ่ายนี้เอาไว้เป็นมิตรทั้งคู่เพื่อที่จะ ก็คือมันเป็นนโยบายคล้ายๆว่าแบ่งแยกและปกครองนั่นแหละฮะก็คือถ้าสองฝ่ายนี้มันเกิดยุติการต่อสู้กันเมื่อไหร่มันเกิดดีกันเมื่อไหร่เนี่ยแล้วมารวมกันแบบตีกับรัสเซียตีกับอิหร่านเนี่ยอิหร่านกับรัสเซียก็จะมีอิทธิพลเหนือสองอันนี้ไม่ได้นะฮะแต่ถ้าตราบใดยังมีความขัดแย้งนี้อยู่เนี่ยฮะยังสู้กันอยู่เนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
ทั้งอาร์เมเนียทั้งอาเซอร์ไบจานก็จะไปซื้ออาวุธรัสเซีย นะฮะก็จะไป
อืม
ต้องแย่งกัน รับความเมตตาจากอิหร่านกับรัสเซียอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย มันมาสู่ข้อที่สองของผมก็คือ เร็วๆนี้อาเซอร์ไบจานเนี่ย เริ่มไปสวามิภักดิ์มหาอำนาจใหม่นะฮะก็คือตุรกีนะฮะตุรกีเริ่มเป็นมหาอำนาจที่ พัฒนาตัวเองขึ้นมานะฮะตั้งใจจะเป็นผู้นำของชาติ กลุ่มชาติในตะวันออกกลางนะฮะแล้วก็กลุ่มชาติของมุสลิมอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เขาก็ support การต่อสู้ของมุสลิมในหลายๆชาตินะฮะเช่นเขาไป support ซีเรียนะฮะเขาไป support ลิเบียเขาไป support อาเซอร์ไบจานอันนี้ก็คือเป็นการขยายอำนาจข
ตุรกี
องตุรกีอยู่นะฮะแล้วพอตุรกีเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉัน
อ่า
จะสู้นะอาเซอร์ไบจานจะสู้เหรอฉันช่วยเต็มตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ เป็นธรรมดาให้อาเซอร์ไบจานเนี่ยก็มีความกล้าหาญมากขึ้นในการตีอาร์เมเนียตอนนี้นะฮะก็มี2ข้อนี้ฮะที่ว่ามันเกิดตอนนี้ครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดวัดกันแบบหมัดต่อหมัดเลยเนี่ยนะฮะระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานเนี่ยใครมีขุมกำลังใครมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ากันฮะ
อันนี้เนี่ยอาเซอร์ไบจานมีงบประมาณทางการทหารมากกว่าอาร์ซักเนี่ยมีประมาณ10เท่านะฮะ
โอ้โห
ประเทศอาเซอร์ไบจานมีประชากรมากกว่า3เท่านะฮะมีเงินมากกว่า4เท่านะฮะ
เออเออ
แล้วอาเซอร์ไบจานก็ได้รับการสนับสนุนจากตุรกีเต็มๆนะฮะส่วนอาร์เมเนียเนี่ยรัสเซียกับอิหร่านเนี่ยเขากักเขาไม่ได้ช่วยเต็มที่เพราะว่าเขาต้องรักษาความภักดีของทั้งอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานเอาไว้นะฮะรัสเซียกับอิหร่านก็เลยไม่ได้ช่วยใครเต็มที่นะก็กลายเป็นว่าอาเซอร์ไบจานเนี่ย
อืม
ได้เปรียบเป็นอย่างมากนะฮะแล้วจริงๆตอนนี้ก็กำลังชนะอยู่นะฮะ
ครับเมื่อสักครู่นี้คุณปั๊บบอกมาเนี่ยคือลักษณะของการสู้รบเป็นการแย่งชิงเมืองเนี่ยคือเท่าที่คุณปั๊บทราบมาเนี่ยเหมือนกับว่าทหารของอาเซอร์ไบจานพยายามจะลุกคืบเข้าไปแล้วก็ยึดเมืองแล้วจากนั้นก็ไล่คนอาร์เมเนียเนี่ยออกมาจากพื้นที่พิพาทอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ เขายึดเมืองแต่ว่าเขาจะไล่คนลึกไปหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งต้องรอหลังสงครามจบก่อนแต่ว่าใช่พูดสั้นๆก็คือเขากำลังยกไปตีแล้วกำลังยึดเมืองอยู่นะฮะ
ซึ่งก็จะไล่มาเรื่อยๆจากพื้นที่พิพาทนากาโนคาราบักแล้วก็พื้นที่อื่นๆอีกด้วยใช่ไหมฮะรอบๆนั้น
แน่นอนแน่นอนนะเขาก็อยากจะตีให้มันหมดนะฮะ
ครับ
ก็คือมันมีความเชื่อว่าก่อนหน้านี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยเขา สู้เขาทดสอบสู้มาแล้วรอบหนึ่งนะฮะอันนั้นรอบนั้นคือรอบชิมลางคนตายยังไม่มากรอบนี้คือรอบจริงนะฮะคนตายแบบเป็นพันอ่ะ
ครับในมุมคุณปั๊บวิเคราะห์ต่อไปคิดว่าครั้งนี้จะยืดเยื้อขนาดไหนฮะ
เอ่อ
ห
ครั้งนี้
รือน่าจะจบลงได้แบบไหนได้บ้างอืม
ดูแล้วน่าจะยืดเยื้อมาก ถ้าถามผมนะฮะ
ครับ
ถ้า ผม มันอาจจะมีปาฏิหาริย์นะฮะที่จะมาหยุดความรุนแรงนี้ได้นะฮะปาฏิหาริย์ก็คือปาฏิหาริย์ที่เรียกว่า
ครับ
รัสเซียสามารถที่จะกดดันทั้งตุรกีทั้ง อาเซอร์ไบจานเนี่ยให้มาเข้าสู่โต๊ะเจรจากับอาร์เมเนียนะฮะเพราะอาร์เมเนียเนี่ยตอนนี้อยากเจรจาอยู่นะฮะ
อืม อืม
ถ้ามันเจรจาได้จบตอนนี้เนี่ยมันถือว่าอาร์เมเนียชนะสงคราม นะฮะ
ครับ
เพราะว่าอาเซอร์ไบจานบุกมาแล้วยังได้เมืองไม่กี่เมืองยังเข้าไปได้ไม่มากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าจบตอนนี้เนี่ยคืออาร์เมเนียชนะนะฮะ
อืม
อาร์เมเนียอยากเจรจาอาเซอร์ไบจานไม่อยากเจรจานะฮะอาเซอร์ไบจานอยากจะยึดไปให้มากมากมากกว่านี้เอาหน่อยนะฮะ
ฮะ
นะยึดไปให้หมดเลยนะฮะแล้วค่อยเจรจากันตอนนั้นก็จะได้มีข้อต่อรองกันมากนะ ในสถานการณ์ประมาณนี้เนี่ย อาร์เมเนียก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะเขาก็เกณฑ์คนเกณฑ์อะไรนะเกณฑ์ทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่นะฮะ ผู้ชายผู้หญิงอะไรแม่เอามาสู้หมดเลยนะฮะเอามาตายกันเยอะมากเลยฮะก็คือแบบว่า
โอ้โห
คนฉันน้อยกว่าใช่ไหมไม่เป็นไรฉันใช้ผู้หญิงฉันใช้เด็กสู้นะฮะฉันใช้คนแก่สู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ้อ
กำลังเงินฉันน้อยกว่าใช่ไหมกันถมเข้าไปอ่ะมาคือตอนนี้เขามีจิตใจรักแผ่นดินมากกว่าอาเซอร์ไบจานเพราะในนี้มันเป็นดินแดนของบรรพชนเขาอ่ะอยู่มา1,500 ปีแล้วนะฮะเขาก็แบบเขาอินกับสงครามนี้มากกว่านะฮะเขาก็ต่อให้เทคโนโลยีสู้ไม่ได้ก็สู้ตายอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ดังนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ มันก็จะ มันเป็นสงครามที่ยาวนานและเจ็บปวดนะฮะ
ครับ
คนจะตายเยอะนะฮะ ถ้ามหาอำนาจไม่สามารถที่จะ คืออาเซอร์ไบจานคงไม่ได้ยึดที่นี่ได้ง่ายๆ
ครับ
คงไม่ได้จบเร็วนะฮะถ้ามหาอำนาจไม่สามารถที่จะแบบกดดันให้ยุติได้เร็วเนี่ยมันก็จะยืดยาวไปมีความเป็นไปได้ว่าจะเหมือนซีเรีย
ครับ
นะฮะ
อืม คุณปั๊บผม ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมรายการแบบสด ๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นที่ทั้งง่ายและสะดวก แค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ